สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่องช่วงบ่ายๆช่วงบ่บ่ายดอกจ้าช่วงจะเข้าแลงๆแล้วล่ะพี่น้อง ประมาณสี่โมงครึ่งจ้ะ กับมื้อนี้เนาะวันที่ยี่สิบหกวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะพี่น้อง ลมแฮงแฮงลมแฮงเบิดคืนแล้วพี่น้องสองมือแล้วจ้ะ ลมแฮงสองมือแล้วซ้ำนี่บ่แฮงนั่นนะพี่น้องพอตกยามมื้อแลงน่ะแฮงสุดๆเลยจ้ะสาวหม่องนอนไห้นอนนานอนกระทอม พัดจนกระทอมสิเปิงหลังคาดังตึ้ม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 เลยพี่น้องยามมื้อคืน เบิ่งหางลิ้นสาวหม่องหักเอ็นเถงๆเลยจ้ะมื้อคืนเนี่ยลมแฮงคัก ตรงล้างน้ำนี่จ้ะเอ็นเลยปกติปกติสิบ่ได้อยู่แบบนี้เด้พี่น้อง ก็สิขึ้นไปจั่งซี้จ้ะแต่ว่าหักลงมาสาวหม่องเอาเสียกมัดไว้จ้ะนี่ เอาเสียกมัดไว้จ้องกับหันมันหักลงมาเอ็นจังซี่เลยพี่น้องลมพัดแฮงหลายเมื่อคืนเนี่ย กระทอมนี่ควายเลยจ้ะควายโยกโยกโยกเลยพี่น้องควายในที่นี้หมายถึงว่าเป็นภาษาอีสานบ้านสาวหม่องเนาะกระทอมควายก็คือว่ากระทอมโยกเยกนะพี่น้องกระทอมมันควายนะจ้ะ นี่ล่ะเป็นภาษาบ้านสาวหม่องเด้อกระทอมมันโยกเยกนะพี่น้องบ้านสาวหม่องเอิ้นกระทอมมันควายจ้ะ นี่ยุทงยุทธาปลูก ผักปลูก ปลูกทุกอย่างที่เฮากินได้ที่เฮากินในชีวิตประจำวันเฮา มื้อนี้ช่วงแลงๆสาวหม่องสิพาย่างเบิ่งฟังสาเนาะพี่น้องหลังจากขุดสาได้ปีหนึ่งมีพี่น้องทั้งบ้านคอมเมนต์เข้ามาว่าสาวหม่องอัปเดตสาสาวหม่องให้เบิ่งแหน่ ว่าอั่นเป็นจั่งใดหลังจากปีหนึ่งผ่านไป สาสาวหม่องได้เฮ็ดอิหยังแหน่มีการเปลี่ยนแปลงแบบใดแหน่มื้อนี้ก็สิพาย่างชมเด้อค่ะพี่น้อง กลับมาชมไปนำกันนะจ๊ะก่อนสิไปรับชมก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ สาวหม่องนำแน่เด้อถ้ามักคลิปสาวหม่องก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดติดตามให้สาวหม่องนำเด้อพี่น้องถ้าถ้าบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวหม่องก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้า ก็ขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิมีพริกคือสาวหม่องไทยพี่น้องเบิ่งทุกมื้อแล้วเนาะจ้ามีผักอีตู่ไทย หรือว่าใบกะเพราแล้วก็มีพริกน้อยพริกใหญ่แล้วก็พริกหนุ่มเนาะพี่น้อง อันนี้ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนี่ พี่น้องนี่ใหญ่แล้วจ้ะเริ่มสิใหญ่แล้วเฉียงหน้าเอิกสาวหม่องแล้วเด้แต่ว่าสาวหม่องปลูกต่ำๆลงไปในฟังพุ่นน่ะจ้ะก็เลย เบิ่งคือจังต้นเตี้ยเนาะ ปลูกสองต้นค่ะพี่น้อง มีบักพร้าวใหญ่อยู่ทั้งพุ่นฟังฟังสั่งทั้งพุ่นต้นหนึ่งสาวหม่องบ่ได้เอามาปลูกอันนี้ก็งามแล้ว งามแล้วจ้ะ ขุดสาผ่านไปได้ปีหนึ่งแต่ว่าต้นบักพร้าวบ่ทันได้ฮอดปีเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเอามาปลูกหลังๆสองต้นก่อนหน้านี้ที่สาวหม่องถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วจ้ะ ลองเบิ่งว่าสิเป็นบ้านแพ้วอีหลีบ่เนาะค่ะพี่น้อง ลมแฮงแฮงทอดังทอหูดังจนโอ้ยแสบหูดังเบิดพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ป้าพริกที่สาวหม่องถ่ายเก็บมื้อเช้านี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่ง คางบักบวบก็เริ่มไปแล้วจ้าเดี๋ยวต่อไปก็สิได้เฮ็ดคางใหม่ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวหน้าแล้งจ้าอากาศก็ยังหนาวอยู่เด้อพี่น้องอากาศหนาวลมแฮงมื้อเช้านี่หนาวจ้าสิบสี่องศา แต่ว่าอากาศก็พอดีละบ่ถึงกับหนาวจัดแล้วก็บ่ถึงกับ ร้อนนะพี่น้องหนาวๆนี่ล่ะจ้ะ หนาวเดือนสี่ ก็มีกอไผ่จ้าพันธุ์อีเขียวลูกดก เว้าให้สุภาพก็พันธุ์คุณเขียวลูกดกเนาะค่ะนี่ ค่ะพันธุ์คุณเขียวลูกดกนี่ก็ ปลูกได้บ่ทันได้พอปีเด้อค่ะก็ประมาณนี้ อันนี้หน่อไม้หน่อไม้ป่าเด้อพี่น้อง หน่อไม้ป่าแต่ว่าเป็นแบบป่าที่บ่มีหนามเป็นหน่อไม้เขาเอิ้นอิหยังละบ้านสาวหม่องเอิ้นหน่อไม้นกเขา ชื่อเพิ่นน่ะจ้ะ ไม้ไผ่นกเขา อุ๊ยพี่น้อง หน่อไม้ออกหน่อยามนี้ฝนบ่ตกเด้อค่ะแต่ว่า เกิดความชุ่มชื้นหรือว่าจั่งใดก็บ่ฮู้มีหน่อเสย ก็สิจ่งไว้ให้เพิ่นเป็นหน่อละค่ะ นี่ เห็นเห็นหน่อบ่พี่น้อง <laughs> เป็นหน่อเสยจ้าอันนี้พันธุ์คุณเขียวลูกดกเด้อจ้าหรือว่าอีเขียวลูกดกเนาะพี่น้องเอิ้นบานๆเด้อจ้า นี่ออกหน่อหน่อหนึ่ง โอ้ยโตป่วนมาอีกแล้ว เอ้านำทางไปสั้น อุ้ยล้มเอ้ย พี่น้องโอ้ยล้ม ไม้ไผ่อะพัดใส่หน้าคันได้บัดเนี้ยจ้ะ บรรยากาศทงนา ทง ทั้งปุ่นเขาเจ้าขุดอันสาไม้เด้อจ้ะปุ่น ขุดสาไม้ยาวไปทั้งปุ่นเลยเป็นคูดินนะพี่น้องพุ่นน่ะ เพิ่นสิเฮ็ดการเกษตรคือกัน นาสาวหม่องนี่ก็ติดคูคลองแล้วจ้ะทั้งพูนเป็นสันทั้งพูนน่ะเป็นสันคลองนะพี่น้องคลองส่งน้ำคลองอ่าเป็นคลองนี่ล่ะคลองแต่เก่า ถ้าบ่มีน้ำก็ใส่น้ำจากคลองตรงนั้นเนาะ คลองมาจากทั้งทิศออกเด้อจ้ะอยู่ทั้งพูนเป็นทั้งทิศตะวันออกเด้อพี่น้องทั้งด้านหน้าสาวหม่องพูนทิศตะวันออก อันนั้นทั้งทิศเหนือ ทั้งพูนทิศตะวันตกจ้ะทั้งกระทอมสาวหม่องพูนพูนน่ะตะเวนกำลังสิตกดิน ขี้ฟ้าบัง อากาศหนาวสาวหม่องต้องฟ้าวเข้าบ้านตะเว้นไปอาบน้ำ เดี๋ยวยางรอบสาพาพี่น้องเบิ่งก่อนอันนี้เป็นอ้อยอีหยังบ่ฮู้เห็นเขาว่าอ้อยอ้อยดำพันธุ์ใหญ่ว่าซั่นพี่น้อง อ้อยดำแต่ว่าสาวหม่องว่ามันบ่ดำดอกมันเป็นแดงๆไปย่างชมไปกอไผ่นี่มีห้ากอเด้อค่ะ กอนี้แตกหลายกว่าหมู่นี่ปลูกพร้อมกันแต่ว่าโป่งนอหลายกว่าหมู่สาวหม่องหดต้นยางเลื่อยทั้งพุ่นนะจ๊ะแล้วก็เด้สายยางหดต้นนี้เลื่อยเพิ่นก็เลยแตกก้อนหมู่เพราะว่ายังมีความชุ่มชื้นหลายอยู่เนาะพี่น้องนี่ก่อใหญ่แล้วจ้ะเป็นบรรยากาศทงไฮ่ทงนา บรรยากาศแบบบานๆเฮานี่ล่ะค่ะสาวหม่องก็ถ่ายบานๆเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งหนาวฝนตกตั้งแต่ดนแล้วล่ะจ้ะก็ได้แห้งไปเบิดแล้วตั้งแต่ฝนตกแต่หุ่นก่อน ก่อนสิหนาวนี่ อันนี้ก็เป็นต้นยางเด้อพี่น้องต้นกล้วยปลูกใหม่ก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดเพราะว่าแถบนี้ เพิ่นเอาดินกลนเลิกๆสุดมาเป็นดินปกเทิงเด้อจ้ะแบบดินบ่มีแร่ธาตุนะคะพี่น้อง เป็นดินสมองลิงค่ะ ดินดินแบบขาวๆนะ ก็เลยได้เอาเฟียงมาปกไว้ให้เป็นความชุ่มชื้นไว้สำหรับต้นยางนาแล้วก็ต้นกล้วยมีมีขิงไคร้เสริมน้ำจากต้นตะไคร้ปลูกเสริมไว้ เวลานั้นเฮ็ดตำพริกตำพายอยู่ทงอยู่ทาเฮ็ดขัวนั่นขัวนี่เฮาก็ต้องมาเอาอยู่นี่ นี่ค่ะในบรรยากาศอีกแบบนึงปลูกของอยู่ของกินอยู่ทงอยู่ทา สาวหม่องเชื่อว่าหลายๆท่านสิมักชีวิตแบบซีเนาะพี่น้องมักชีวิตแบบชาวไร่ชาวนาหรือว่าชาวสวนการเกษตร สาวหม่องมั่นใจได้เลยว่าฟันธงได้เลยว่าพี่น้องที่เฮ็ดงานอยู่ในหมอกในเมืองในกรุงเทพแบบ เกษียณงานก็ต้องกลับออกมาหนีหนีบ่มมไร่มมนาน่ะถ้าสมมุติว่าท่านใดมีไร่มีนาก็หนีบ่มมไร่มมนาดอกพี่น้อง เพราะว่ามักการเกษตรก็สิมาขุดสร้างเฮ็ดโคกหนองนาขุดการเกษตรต่างๆปลูกผลไม้ปลูกผักปลูกพืชผลที่เฮา รับประทานในชีวิตประจำวันเฮาพอบ่ได้ซื้อเพิ่นนะคะแล้วก็มีความสุขดีแล้วก็เฮ็ดระบบน้ำอิหยังดีๆเนาะแต่สาวหม่องบ่ทันได้เฮ็ดระบบน้ำดอกค่ะเพราะว่าบ่มีทุนก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดนาแล้วก็ขายข้าวก็ได้ดอกเนาะเฮ็ดนาขายข้าวซื้อโซลาร์เซลล์มาปั้นน้ำขึ้นจากเป็นน้ำบาดาลนะคะ แต่ก็บ่ทันได้ติดเนาะบ่ทันได้มีงบค่ะพี่น้องแต่ว่าน้ำสาก็บ่ทันได้เบิดดอกจ้ะบกแน่อยู่ดอกเครื่องสร้าง เพราะว่าเราก็ใส่หดผักหดหยังไปต่างๆนานากว่าสิใหญ่เนาะพี่น้อง บรรยากาศทงไฮ่ทงนากับชีวิตแบบชีวิตบ้านๆค่ะสาวหม่องกระท่ายบ้านๆเด้อค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งพริกต้นนี้พี่น้องดกพริกหนุ่มเมื่อเช้านี้สาวหม่องก็เก็บไปแต่ว่า เก็บไปขายให้เขาเจ้าอยู่นำบ้าน เพิ่นบอกว่าเพิ่นกินหยังบ่แซ่บกินพริกกินป่นว่าซั่นก็เลยเก็บไปให้เพิ่นบ่ได้ว่าสิปลูกขายดอกค่ะพี่น้องแต่ว่า ก็อยากให้เพิ่นกินเนาะก็ป่าบ้านข้างเคียงนี่ล่ะกับพี่น้องกันนี่ล่ะจ้ะ เก็บไปขายต้นน้อยๆแต่ว่าก็หน่วยดกดกพริกหนุ่มจ้ะหน่วยใหญ่เติบเลยพี่น้องพุ่นน่ะ บ่แม่นหน่วยน้อยเด้อค่ะ ปลูกหลากหลายต้นน้อยๆดอกแต่ว่าก็เป็นหน่วย ต้นบ่ใหญ่เด้อพี่น้องดินบ่ดีจ้ะดิน แร่ธาตุบ่ปานใด ดินกำลังสิเริ่มได้ปรับปรุงเอาฝุ่นขี้งัวมาใส่แหน่ใส่เฟียงปกแหน่ อันนั้นต้นบักพร้าวใหญ่ที่สมองเว้าเกินแต่อันนั้นบักพร้าวอิหยังหน่วยใหญ่ๆนะพี่น้องบักพร้าว บักพร้าวกะทิเฮานี่ล่ะแต่ว่าหน่วยใหญ่ บ่แม่นบักพร้าวน้ำหอมเด้อจ้ะฝั่งพุ่นเคยสิเป็นบักพร้าวน้ำหอม ฝั่งพู้นฝั่งกระท่อมสองต้นพุ่นน่ะจะเคยสิเป็นบักพร้าวน้ำหอม ทุนน่ะ แต่ฝั่งนี้เป็นบักพร้าวใหญ่บักพร้าวน้ำกะทิเฮานี่ล่ะหน่วยใหญ่ๆนะคะ ต้นยางนานี่ก็ใส่ฝุ่นอยู่แต่ว่าก็เริ่มโป่งทีละนิดทีละน้อยบ่บ่โป่งใหญ่ไวเพราะว่าดินมันดินเหนียวเป็นดินเหนียว บ่แม่นดินร่วนเด้อพี่น้อง ก็เลย ระบบรากเดินบ่ค่อยปานใดก็ทยอยค่อยใหญ่ฟังเบิ่งหน้าฝนปีนี้สาวหม่องสิเอาฝุ่นขี้งัวมาใส่ตืมอีกปุ๋ยเคมีนี่บ่ใส่เด้อจ้ะเพราะว่าสาวหม่องตัดออกไปเลยปุ๋ยเคมีอิหยังทั้งสิ้นใส่แต่ขี้งัวขี้งัวก็บ่ได้เลี้ยงเคมีเด้อค่ะเป็นขี้งัวพื้นบ้านเลี้ยงบ้านๆนะคะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ละเนาะนี่ ขี้งัวบ้านๆ เพราะว่าสาวหม่องซื้อซื้อต้นยางมานี่เขาใส่เสื้อเห็ดให้พร้อมสาวหม่องก็หวังเก็บเห็ดนี่ละพี่น้องถ้าใส่ปุ๋ยเคมีเสื้อเห็ดอาจสิตายได้นะ ก็เลยบ่ใส่ ก็เลย เฮ็ดแบบสิไปแบบธรรมชาตินั่นละเนาะอยู่ในป่าในดงก็บ่มีไผไปใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นให้เพิ่นเพิ่นก็ได้แร่ธาตุจากใบไม้ใบไหลตก สะสมกันไปเน่าเป็นปุ๋ยชีวภาพปรุงดินไปเรื่อยๆเนาะค่ะ อันนี้ก็บักม่วงน้ำดอกไม้สีทองเด้อพี่น้อง สาวหม่องเด็ดดอกออกแล้วเด้แต่ว่าเป็นอีก แห้งเด็ดแห้งป่องสาวหม่องก็เลยจ้องไว้เลยพี่น้องจักสิว่าจั่งใด ใจสาวหม่องว่าต้นน้อยๆจั่งซี้ก็อยากให้เพิ่นได้โป่งใบโป่งยอด เด็ดออกสามเที่ยแล้วเด้อนี่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเด็ดออกแล้วก็โป่งเด็ดออกแล้วก็โป่งดอกเพิ่นคือสิอยากโป่งแฮงน่ะก็เลยปล่อยไปเป็นจักหน่วยสองหน่วยก็ค่อยบำรุงเอาเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังมากมายก็เลยปล่อยเด้อจ้ะเป็นดอกดกอีหลีเนี่ยว่ามันดกธรรมดาเป็นสู่งาสู่กิ่ง เดี๋ยวฟังเบิ่งต้นใหญ่สิดกให้แบบนี้บ่ แต่บ่ฮู้ว่าอีกโดนปานใดค่อยสิต้นใหญ่ปานนี้ อีกหลายปีจ้ะเพราะว่าดินบ่ค่อยดี ก็ทยอยเอาฝุ่นขี้งัวมาใส่เรื่อยอยู่อันนี้เป็นบักม่วงพระมหาชนกเด้อจ้ะ ฟังเบิ่งสิเป็นช่อดอกหรือสิเป็นตุ่มอิหยัง นี่ จะเป็นช่อดอกหรือว่าสิเป็นโป่งใบอันนี้ก็บ่ฮู้บ่ทันได้ชี้ชัดอ่ะตุ่มคือตุ่มดอกนี่พี่น้อง แต่ว่าช่อนี่ก็เป็นดอกไปแล้วเด้ สาวหม่องก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นสิเป็นตุ่มดอกหรือว่าตุ่มหยังเดี๋ยวถ้าติดตามเดี๋ยวถ้าเป็นเดี๋ยวสาวหม่องสิ ถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบักม่วงเขียวใหญ่ โอ้ยเสียงเขาแห่บุญ เสียงกลองเสียงพิณ แห่บุญม่วนๆจ้ะบ้านตรงข้ามบ้าน ถัดไปจากหมู่บ้านสาวหม่อง อันนี้บักม่วงเขียวใหญ่ มะม่วงเขียวใหญ่ อันนี้สาวหม่องก็เด็ดดอกถิ่มคือกันพี่น้องบ่อยากให้เพิ่นเป็นดอกเพราะว่า ปลูกได้บ่ทันได้พอปี เพิ่นก็เป็นดอกออกมาอีกปีนี้บักม่วงดอกดกดกเด้อคือสิฝนดีอยู่สาวหม่องคิดว่าถ้าดอกบักม่วงดก ดอกบักม่วงดกแล้วก็เบิ่งอีกอย่างหนึ่งคือ ต้นไม้ป่า ยกตัวอย่างต้นสะแบงหรือว่าต้นยางกาด หรือว่าต้นตาดบ้านสาวหม่องเอิ้นต้นตาดเด้อพี่น้อง ให้สังเกตต้นตาดต้นตาดที่ดอกแดงๆดอกหมุนๆคล้ายๆดอกยางนานะจ๊ะเพราะว่าเป็นพืชวงนี้เป็นพืชตระกูลเดียวกันต้นจิกต้นหังต้นตาดต้นกระยอมต้นหยังจังซี่นะจ๊ะเป็นดอกคือๆกันต้นกุ่งหรือว่าต้นพวงเนาะภาษาไทยเขาเอิ้นต้นพวงบ้านเฮาเอิ้นต้นกุ่งบ้านสาวหม่องเอิ้นต้นกุ่ง ถ้าเป็นดอกดก ปีนั้นฝนดี บัดนี้ให้เบิ่งแต่ละพื้นที่ถ้าพื้นที่ใดเป็นดอกดกกับพื้นที่เป็นสมมุติว่าบ้านสาวหม่องเป็นดอกดกปีนี้บ้านสาวหม่องฝนสิดี แต่ว่าทางอื่นถัดไปเป็นดอกบ่ดกฝนสิบ่เที่ยวว่าซั่นผู้เฒ่าแต่เก่าเพิ่นว่า แถวฮ่อมๆใดที่เป็นดอกดกๆนะฝนสิเที่ยวฮ่อมนั่นฝนสิมาตกฮ่อมนั่นดุ เพราะว่าต้นไม้นี่เพิ่นฮู้ผู้เฒ่าพาว่าได้นี่เว้านำคำผู้เฒ่าเด้อพี่น้อง ดอกดอกต้นสะแบงหรือว่าดอกต้นตาด กับดอกต้นยางถ้าดกๆแดงเต็มต้นนี้ รับรองปีนั้นนะฝนดี ฝนดีแท้ๆบ่แรงดอกพี่น้อง ปีนี้ก็คือกัน สาวหม่องบ่มีตัวอย่างอยู่ไกลโพดบ่ได้พายางไปเบิ่งอยู่พูนต้นอันไกลๆพู้นนะค่ะ พู้นนะอยู่ในซอมต้นกล้วยพู้นนะพี่น้อง มันไกลโพด ดอกแดงเต็มต้นคือกัน สงสัยปีนี้บ้านสาวหม่องก็สิฝนดีอยู่ แดดเริ่มส่องตาแล้วจ้ะ สาวหม่องก็สิเมียบ้านแล้วล่ะ ก็พาพี่น้องชมสวน ใกล้สิครบรอบแล้วล่ะจ้ะ ย่างอ้อมสร้าง อากาศเย็นจ้ะ เป็นเย็นๆช่วงเนี้ย คันว่าหนาวก็บ่หนาว แต่มื้อเช้านี่หนาวจ้ะ เพราะว่าแดดออกก็อากาศก็อุ่นขึ้น อากาศอุ่นขึ้น แต่ว่าลมพัดมาก็เป็นหนาวๆเย็นๆนะพี่น้อง ต้องใส่เสื้อแขนยาวไว้ตลอด ถ้าถอดเสื้อแขนยาวก็เป็นรู้สึกว่าหนาวๆสินะ แล้วก็ผิวแห้งเด้อ มัน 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 มันเป็นอากาศแห้ง อันนี้ต้นมะขามป้อมยักษ์ อีพ่อเพิ่นเอามา มะขามป้อมยักษ์นี่กำลังปลูกนี่พี่น้องสูงท่วมหัวแล้วล่ะ แต่ว่าต้นเพิ่นบ่แข็ง ต้นเพิ่นเป็นเอ็นเอ็น ถ้าย้อนแสงจะบ่ค่อยเห็นหุงก็ขอโทษขออภัยนำแน่เด้อ อันนี้บักซีดา หรือว่าฝรั่งเป็นดอกแล้วค่ะ ฝรั่งพันธุ์แป้นสีทอง อันนี้หมากสีดาพันธุ์แต่เก่าแต่แก่ที่จังใดล่ะ เป็นพันธุ์พระราชทานตั้งแต่แบบหมู่บ้านสาวหม่องเจริญขึ้นใหม่ๆตั้งแต่ใดเท่าใด ตั้งแต่สามสิบปีที่แล้วพุ่นนะพี่น้อง พี่น้องสิเชื่อบ่ ตอนนี้สาวหม่องสามสิบกว่าปี สาวหม่องเป็นเด็กน้อยก็เห็นพ่อใหญ่ ที่พ่อใหญ่นี่ เพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านหกสิบสมัยแล้วเด้ พ่อใหญ่บ้าน พ่อใหญ่สาวหม่องนี่ เป็นผู้ใหญ่บ้านหกสิบสมัย เพิ่นก็เห็นเพิ่นเอามาปลูกตั้งแต่ใดเท่าใดเด้ บักซีดาพันธุ์นี่พี่น้อง พันธุ์แป้นสีทองเด้อจ้ะ ซื้อเพิ่น นี่เป็นน้อยแล้วจ้ะ มีรสชาติสามรสเลยพี่น้อง แซ่บ กรอบ หวาน แล้วก็เป็นแบบจังใดล่ะ เป็นแบบเฮากินแซ่บๆแล้วค่ะ ห่อไว้นี่แซ่บอีหลี พันธุ์แป้นสีทอง สาวหม่องก็เลยตอนมาอีกแต่อีกน้าหนึ่ง เอามาปลูกก็เลยเป็นนี่ บ่เคยตอนต้นไม้แล้วก็มาปลูกจากแบบสีจักเทื่อ แบบบ่ได้พอใส่ถุงซ้ำไว้ก่อนเด้พี่น้อง ตอนปึ๊บพอออกหักปั๊บสาวหม่องก็ปลูกลงดินเลย แต่ว่าสาวหม่องใส่ไม้ใหญ่ๆนี่ยึดไว้บ่ให้ต้นมันขวยจ้ะ บ่ให้ต้นมันติ่งคิง บ่ให้ต้นเพิ่นโยกเยกใดนะจ้ะ ก็เลยแบบว่า ติดจ้ะ ดีใจหลาย แล้วก็เอาเฟียงโปกไว้เพิ่มความชุ่มชื้นไปตลอด แล้วก็เอาการบักพร้าวบังห่ม แต่ตอนนี้ใบบักพร้าวได้สลายไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง บ่ทันได้พอปีเด้อจ้ะ เจ็ดเดือนกว่า นี่งามแล้วจ้ะ พันธุ์พระราชทานเด้อค่ะพี่น้อง แต่กี้สมัยพ่อใหญ่หม่องเป็น เอ่อ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่สาวหม่องเป็นผู้ใหญ่บ้าน บัดนี้เพิ่นเอามาแจกพันธุ์เกษตร เกษตรพันธุ์พระราชทานว่าซั่น พันธุ์แป้นสีทองว่าซั่น เพิ่นว่าสาวหม่องก็อนุรักษ์ไว้จนถึงปัจจุบันนี้ละ เดี๋ยวจะไปตอนมาปลูกอีกอยู่ มือใหม่ทดลองตอนเป็นอีหลี แสดงว่ามือเย็นจ้ะ นี่ล่ะบักซีดา ความภาคภูมิใจว่าจะกินยุทงยุทา กล้วยมื้อนี้ก็เป็นกล้วยหอมทองเด้อค่ะ กล้วยอ่องสิเป็นอยู่ฝั่งพุ่น กล้วยอ่องที่สาวหม่องไทยเบิ่งแต่ทีแรกพุ่นละโอ้ยลมแฮงคักพี่น้องเอ้ย ใบกล้วยนี่คือสิบ่ได้ใส่งานดอกจ้ะสีขาดเบิดลมแฮงคัก อันนี้ลิ้นจี่เด้อค่ะ อันนี้สิเป็นลิ้นจี่นอพอหนึ่งหรือว่าลิ้นจี่นครพนมสาวหม่องซื้อมาจาก ตามร้านค้าร้านขายต้นไม้ปกติทั่วไปนี่แล้วเนาะพี่น้องปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากินถ้าเพื่อได้เป็นหน่วยให้เฮาก็ไว้ถ้ากิน กินให้อิ่มก่อน ถ้ามันเหลือเฮาก็ขาย ขายได้แท้ละเพราะว่า บ่เหลือดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าลิ้นจี่นี่เป็นผลไม้ที่รสชาติแซ่บในความคิดสาวหม่องเด้เพราะว่าสาวหม่องก็มักกินลิ้นจี่ หลายอย่างจ้ะผลไม้มักกินเกือบทุกอย่างละเป็นผลไม้ไทยนี่สาวหม่องกินเบิด มักเบิดทุกชนิดผลไม้ไทยนี่สาวหม่องว่ารับรองเลยว่าแซ่บ แซ่บบ่แพ้ผลไม้ต่างประเทศกันแล้วกัน แต่คนต่างประเทศก็ยังบินมากินผลไม้เมืองไทยเนาะพี่น้องเฮาต้องภาคภูมิใจตรงนี้ มื้อนี้สาวหม่องก็นำเสนอคลิปดีๆ อยากให้พี่น้องแบบหันมาปลูกกันหลายๆ ได้เป็นรักโลกได้เป็นแบบธรรมชาติ อุ้ยหยอกกันดีคักสองตัวนั่นนะพี่น้อง สุนัขตัวเล็กๆกำลังใหญ่สาวหม่องเอามาเลี้ยงได้เดือนสองเดือน ก็ฝากไว้นำนะจ้าช่องสาวหม่อง Channel เนาะก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้สาวหม่องนำเด้อถ้ามักคลิปสาวหม่องก็อย่าลืมกดติดตามให้สาวหม่องนำเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่มื้อนี้สาวหม่องก็ปิดคลิปไปกับลมแฮงๆพัดใบกล้วยปลิวเวินๆนี่ละค่ะพูนพัดใบกล้วยโอ้ยสาวหม่องสิฟ้าวไปอาบน้ำก่อนพี่น้องตะเวนสิตกดินก็สิหนาวไปละค่ะ สวัสดีค่ะ